สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับตอนนี้ ผมอยู่บัวขาวครับพี่น้องครับนี่ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ความทรงจำสมัยเป็นเด็กน้อยครับ ร้านค้า ร้านขายสมัยเรา เป็นเด็กน้อยตั้งแต่ ตอนนั้นผมเคยเรียนอยู่ โรงเรียนบัวขาววันครูพศใดบุผมจำบ่ได้คือกัน นี่ครับ โรงเรียนบัวขาววันครูสองพันห้าร้อยครับ พอดีพาน้องเบียร์มาร้าน เอ่อ ปูเบี้ยวซาลอน เออมันเป็น เอฟ ซี ตัว แล้วก็มีคุณครูคนหนึ่งอยู่ในโรงเรียนนี่แหละครับ คุณครูกุหลาบนะครับ เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม นี่ครับ สุดยอดแล้วครับ โรงเรียนเก่าโรงเรียนเดิมพี่น้องครับ ตั้งแต่ สมัยผมเป็นบ่าวครับโอ้ยแม่น เป็นเด็กน้อย เออบ่แม่นเป็นบ่าวคือกันเป็นเด็กน้อย สมัยครับเป็นเด็กน้อย ครับโรงเรียน โรงเรียนบัวขาววันครูครับผม บ่คิดว่าอั่น สิได้มาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องครับ มาดู๋แต่ว่าบ่ได้แวะ เทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ครับ ครับพี่น้อง โรงเรียนบัวขาววันครู สมัย จักปีคืนหลังครับ ตั้งแต่ ป. สี่ ป. สี่ ป. ห้า ป. หก อยู่นี่ ซุมื้อมีอนุบาลพร้อม ผมบ่รู้ว่าแต่เก่ามีอนุบาลครับ นี่ ไม่รู้ว่ามีอนุบาลด้วย ทุกนั้นห้องเรียนผมก็อยู่นั่นล่ะต่อหน้านี่ครับ สมัยนั้นครับ คุณครูรื่นฤดี เนตรโสภาเพิ่นเป็น เอ่อ ครูประจำชั้น ครูประจำห้องผม ครับ โรงเรียน ตอนนั้นมี ป. หนึ่งฮอด ป. หก พี่น้อง ป. หนึ่งถึง ป. หก ครับ โรงเรียนที่เราเคยศึกษาเคยเล่าเรียนพี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่บัวขาวพ่อกับแม่พามาอยู่ ตอนนั้นเป็นพ่อเลี้ยง กับแม่เจ้าของนี่ล่ะ นะครับ สวยครับ สวยสวยสวย นี่พี่น้อง อันนี้ อยู่สี่แยกกัน ตรงไปทางพุ่นสิไปโพนทองครับ ไปทางพี่ไปเขาวงนาคู สกลนคร ทางพุ่นโพนทองร้อยเอ็ด นะครับโพนทองร้อยเอ็ด ศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์ ไปทางพุ่น ตรงไปทางพุ่นกะ สิเป็นอัน กาฬสินธุ์ สารคามขอนแก่น นะครับ ตรงไปทางพุ่น มุกดาหาร นครพนม นะครับ นี่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เราความทรงจำสมัยเด็กจริงๆครับ โรงเรียนบัวขาววันครู คิดฮอดสมัยก่อนครับพี่น้อง ตอนนั้นผมเรียนอยู่สามปีป สี่ ป ห้า ป หก ข้างหน้ายังข้างหน้ายังไม่มี ที่ก่อสร้างอะไรเลย โดมตรงนั้นก็บ่มีครับ เออ ถือว่าเปลี่ยนไปหลายครับ หลายๆ มันเกือบสิบปีแล้วบ่พี่น้อง ตั้งแต่ผมมาเรียนหม้องนี้นะครับ นี่มีโอกาสได้มาถ่ายพี่น้องนะครับ ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับ หม้องเคยร่ำเคยเรียนหม้องเคยอยู่ เคยเซาหม้องเคยศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพี่น้อง สมัยนั้นเป็นวัยรุ่นเนาะ แล่นอ้อมอาคารนั่นแหละยิงเอาปืนนั่น อะไรนะ ปืนเด็กเล่นไหม ยิงกันเล่น เออม่วนเด็กน้อยสมัยนั้นเนาะขี้ดื้อ ขี้ดื้อบ่พอ บ่รู้จักกลับเรือนเล่นเกมติดเกมติดหมู่ เออ ป สี่ ป ห้า ป หก ม หนึ่งฮอด ม สาม จะค่อนข้างจะติดหมู่ นะครับบ่ค่อย ไม่ค่อยฟังใครไม่อยากรับรู้อะไร เพราะว่ามีความคิดเป็นของเจ้าของอยากอยู่ในนำตัวเจ้าของ เชื่อหมู่หลายกว่าคนในครอบครัวเจ้าของตอนนั้น นี่ล่ะ เด็กน้อยเนาะ เขาก็สิได้เรียนรู้ประสบการณ์หยังต่างต่างเข้าไป อันนั้นอันนี้ไปล่ะครับ พาพี่น้องย่างไปหม้องจอดรถครับ นี่แหละผมพักอยู่แถวๆนี้แหละพี่น้องอยู่ใกล้โรงเรียน ยามมาโรงเรียนก็ย่างเอา ให้นางมาซักผมนี่แหละ อีแดงน้อยเราก็สู้ชีวิตคัก ครับ อาจจะสั่นแหน่เด้อพี่น้องถือหลายอย่าง ถือของหลายอย่าง นะครับ เปิดได้บ่น้อรถผู้ข้า เดี๋ยวเด้อเอาไปก่อน ขออภัยพี่น้องครับ นี่ มานี่ โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนนะฮะ สมัยนั้นเด็กน้อย นี่ครับ เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รอคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ